สวัสดีครับ พบกับนิวัฒน์โพแสงจากเพจมิตซูบิชิขอนแก่นฟรีดาวออกรถง่ายกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการใช้งานสวิตช์ตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ ซึ่งบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าโรงงานใหญ่ๆเนี่ยนิยมกันมาก รุ่นนี้มีชื่อว่า Panasonic ที บี หนึ่งเจ็ดแปด เค วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเลย เบื้องต้นนะครับ ให้เราทำการเปิดฝาออกก่อน ฝาครอบตัวนี้นะฮะ สามารถเปิดออกได้เลยนะครับ ไม่มีบานพับใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นนะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะรู้จักเบื้องต้นก่อน ก็จะมีอยู่จุดที่หนึ่งนะครับ ข้างในก็จะมีลูกศรชี้นะครับ เป็นเป็นจุดชี้บอกตำแหน่ง แล้วก็จะมีลูกศรวงแหวนนะครับ เราเรียกว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วกันเนาะ จุดที่สองนะครับ ก็คือจุดวงข้างนอกนะครับ วงข้างนอกนี้สามารถหมุนได้นะครับ นี่หมุนได้เลย การหมุนนะครับ หมุนได้ทิศทางเดียวก็คือตามเข็มนาฬิกาเท่านั้น เราหมุนเพื่ออะไรครับ เราหมุนเพื่อตั้งเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ ก็คือเที่ยงตรง ให้เราหมุนเลข สิบสอง นี้นะครับ มาให้ตรงกับลูกศรตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นลูกศรบอกตำแหน่ง ตรงแล้วใช่ไหมฮะ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะรู้จักก็คือเข็มนะฮะ เข็มจะมีทั้งหมดอยู่สองสีนะครับ ก็คือจะมีสีแดงและสีขาวนะครับ สีแดงความหมายก็คือ on นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกัน ใช้เล็บจิกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น on หมายความว่าเปิดไฟนะครับ ถ้าเราต้องการให้เปิดไฟในช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มแล้วกันยกตัวอย่างสามทุ่ม ให้เราเสียบลงไปเลยนะครับ ตรง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนี้นะครับ เมื่อเราเปิดแล้วก็ต้องปิดใช่ไหมฮะ โอเค ในตัวอย่างเนี้ยนะครับ เราจะใช้เข็มสีขาวนี่นะครับ เขียนว่า off นะครับ แล้วก็ใช้เล็บจิกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ดึงออกมาเลย off นะครับ เห็นไหมฮะ ชัดเจนเลย ในตัวอย่างนี้ผมต้องการจะปิดไฟสักประมาณตีห้าแล้วกัน ผมก็จะเลือกเสียบไปที่ตีห้าเลย ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ จากตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าเปิด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและปิด ห้านาฬิกา สังเกตไหมฮะว่าวงแหวนตัวนี้ข้างนอกเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ เข็มสีแดงนะครับเอายกตัวอย่างเช่นเมื่อเข็มสีแดงเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมเร่งเวลา speed เวลาให้เลยแล้วกัน เมื่อเข็มสีแดงนะครับเลื่อนมาถึงตรง ลูกศรตรงนี้นะครับ แต๊ก ไฟก็จะถูกเปิดเลยนะครับตอนนี้ และเมื่อเวลาหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเข็มสีขาวๆเนี่ยนะครับ มัน หมุนจนกระทั่งมาถึงลูกศรตรงนี้ไฟก็จะปิดนะครับ ดึงออกก่อน อันนี้คือเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าเราต้องการปิดเราก็แค่หมุนตัวนี้ให้มันผ่านตัวนี้ไปนะครับ ไฟก็จะถูกปิด การเปิดปิดแบบแมนนวลนะครับทำยังไงสมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการเช็คว่าไฟขาดไหมนะครับระบบไฟใช้ได้หรือไม่เราสามารถที่จะมาใช้สวิตช์ตัวนี้ได้นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้ทางเดียวเห็นไหมฮะมีวงแหวน หมุนตามเข็มนาฬิกาเช่นกันนะครับ การหมุนนะครับให้เราสังเกตที่ แท่งสีแดงๆนี้นะครับตอนนี้นะครับมันถูกหันไปที่ออฟเห็นไหมฮะถ้าเราสังเกตให้ดี นั่นหมายความว่าตอนนี้ไฟจะถูกปิดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดแบบแมนนวลเราก็สามารถ หมุนมาได้เลยนะครับตามเข็มอันนี้คือ on นะครับเราก็ไปสังเกตดูว่าหลอดไฟเนี่ยมันทำงานปกติหรือไม่มีหลอดใดขาดหรือเปล่านะครับ ถ้าเราทราบแล้วเราก็สามารถทำการหมุนตามเข็มได้อีกอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำการปิดไฟนั่นเองนะครับโอเค ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ